สวัสดีครับ พบกับการวิเคราะห์สกอร์ในครึ่งเวลาแรก 45 นาทีนะครับ กับผมนะครับเสือฮอตแห่งกลุ่ม 45 นาทีนะ สำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นบทวิเคราะห์สกอร์สูงแรกนะครับ เป็นคลิปเฉลยของผมอีกเช่นเคยนะครับ สำหรับท่านใดที่สนใจบทวิเคราะห์ฟุตบอลสกอร์สูงแรกนะครับเอาไว้ลงทุนก่อนใคร ลองแอดไลน์สอบถามได้ที่ LINE @45OVER ที่เดียวเท่านั้นนะครับ กลุ่มนะครับก็จะมีตัว double แล้วก็ VVIP ให้นะครับวันละ3คู่เน้นๆนะครับ ให้กับสมาชิกในกลุ่มทุกวันนะครับ สำหรับเมื่อคืนนะครับก็รู้สึกว่าจะพลาดไปในคู่ระหว่างเฟสบีสตัดเนี่ยเพราะว่ายิงในครึ่งหลังแรกเม็ดเดียวนะครับ ก็ต้องบอกว่าเฟสบีสตัดนั้นไม่ได้เล่นตามราคานะ ราคาอุตส่าห์ยิงช่วยแล้วถ้าเฟสบีสตัดยิงช่วยอีกนิดนึงก็น่าจะวินทำกำไรให้กับสมาชิกกันไปแต่ไม่เป็นไรครับก็มาว่ากันใหม่นะครับสำหรับวันนี้ ส่วนครับตัว อื่นๆนั้นถือว่ามาครบเลยทีเดียวนะครับรวมถึง ผลงานของทีมเสือครับก็ถือว่ายังยอดเยี่ยมอยู่นะครับ ตามตารางนี้นะครับสำหรับของผมนั้น ผมก็ให้คู่ หัวก้านะครับเป็นฟุตบอลไอร์แลนด์D2 คู่นี้ก็ย้ำหลังนะครับ แต่รู้สึกว่าจะย้ำหลัง 1.75 เลยทีเดียวนะเพราะว่าครึ่งแรกนั้นมีใบแดงนะครับ ก็ต้อง บอกว่าย้ำแพงเลยทีเดียวแต่ก็มีประตูใน ครึ่งหลัง2ประตูนะครับมาบาบเลยนาทีที่95นะครับ แต่ก็ไม่สามารถสร้างกำไรให้กับสมาชิกได้นะอาจจะได้คืน นิดๆหน่อยๆนะครับแต่ก็ไม่ถือว่า เสียมากนะครับก็ต้องกราบขออภัยสมาชิกในคู่นี้ด้วยนะครับ <coughs> ขออภัยครับ ก็ไม่เป็นไรครับเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมจะจัดตัวแก้ให้ใหม่ครับไปวิเคราะห์คู่ VIP ของผมวันนี้กันครับ ผมจะพาไปฟุตบอลโปรตุเกส U19 นะครับคู่ระหว่าง วิเซล่า U19 พบกับ FC ฟามาริเกา U19 นะเตะเวลา 5 ทุ่มนะครับ คู่นี้ที่ผมจับมาก็เพราะด้วยเหตุผล ราคานะครับปปนะหรือ 0.25 เข้าตำราหนังสือผู้เล่นคนที่ 12 นะครับ แล้วก็บวกสถิตินะครับว่าทั้งคู่เนี่ยเป็นบอลที่มีเกมรุกที่ใช้ได้แล้วก็เกมรับที่ค่อนข้าง จะรั่วนะครับก็เป็นบอล3หน้านะลุ้นประตูจากทั้ง2ฝั่งได้นะถ้าเช็คตามสถิตินะครับก็เดี๋ยวไปเจาะนะครับสถิติกัน ทั้งคู่เคยพบกันมานะครับ5นัดหลังสุดเนี่ยนะวิเซล่าชนะ1เสมอ1และแพ้ไป3มีสกอร์ในครึ่งเวลาแรกนะครับ1จาก5เกมถือว่าน้อยไปนิดนึงนะครับแต่ไปยิงกันครึ่งหลังค่อนข้างเยอะนะครับจบสูงเต็ม 2.5 4จาก5เกมเลยทีเดียวนะเป็น ทีมเยือนนะที่ค่อนข้างทำได้ดีกว่าเมื่อพบกันนะครับ ส่วนผลงานของเจ้าบ้านวิเซล่านะครับ 5 นัดหลังสุดชนะ2นะครับเสมอ0แพ้3นะมีสกอร์ในครึ่งเวลาแรกเนี่ย5จาก5เกม 100% เลยทีเดียว จบสูงเต็มเวลานะครับ4จาก5เกมนะครับ สังเกตอีกอย่างหนึ่งวิเซล่านั้นยิงประตูมา4จาก5นัดหลังสุดนะเกมรุกค่อนข้างใช้ได้นะครับแต่ก็มีเสียประตูนะครับ4จาก5นัดหลังสุดเกมรับก็ค่อนข้างรั่วนะครับ ส่วนผู้มาเยือนอย่าง FC ฟามาริกา5นัดหลังสุด ชนะ3เสมอ1แพ้1มีสกอร์ในครึ่งเวลาแรก4จาก5เกมนะครับจบสูงเต็ม 2.5 นะครับ3จาก5เกมนะครับจบ2ประตูขึ้นไปก็3จาก5เกมเช่นกัน FC ฟามาริกานั้นนะครับยิงประตูได้นะครับ4จาก5นัดหลังสุดนะเกมรุกนั้นก็ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวนะส่วนเกมรับนั้นก็มีเสีย3จากนะครับ5นัดหลังสุดนะเกมรับก็พอมีช่องโหว่อยู่บ้าง ส่วนสถิติการยิงประตูทั้ง2ทีมนะครับ5นัดหลังสุดวิเซล่าเนี่ยยิง7ประตูคิดเฉลี่ย 1.4 ต่อเกม ส่วนเกมรับนะครับค่อนข้างรั่วนะที่ได้เจาะไว้ก็คือเสียไปถึง12ประตูคิดเฉลี่ย 2.4 ต่อเกม นะครับเสียเฉลี่ยนัดละ2ลูกนะครับขึ้นไป ส่วน FC ฟามาริกานั้น5นัดยิงไป8ประตูคิดเฉลี่ย 1.6 ต่อเกมนะครับส่วนเสียก็พอมีเสียอยู่บ้างครับเสียไป6ประตูคิดเฉลี่ย 1.2 ต่อเกมนะครับซึ่งมันก็ สอดคล้องกับราคานะครับในวันนี้นะครับเดี๋ยวไปเจาะราคาพูกันนะครับ ดูราคาสูงต่ำก่อนครับเปิดมาที่3ลูกนะครับจ่ายน้ำฝั่งสูง 0.80 แล้วก็จ่ายน้ำฝั่งต่ำนะ 1.00 ปัจจุบันก็ยังนิ่งอยู่นะครับ ส่วนราคานะครับแฮนดิแคปเปิดมาที่ปปนะครับ นะให้เจ้าบ้านเนี่ย 0.98 ให้ทีมเยือน 0.83 นะปัจจุบันก็ยังอยู่ที่ปปนะครับแล้วก็ปรับเจ้าบ้านนั้นลดลงเหลือ 0.95 แล้วก็ปรับทีมเยือนนะครับเพิ่มขึ้นเป็น 0.85 นะ ซึ่งมันสอดคล้องกับราคาพูในตรงนี้ครับซึ่งราคาพูนั้นบอกว่านะครับ ตอนแรกนะครับถ้าเจ้าบ้านชนะนะ จ่าย 3.25 นะครับ ในราคาตรงนี้ ถ้าเสมอกันจ่าย 4.00 และถ้าทีมเยือนชนะจ่าย 1.80 ซึ่งพู 1.80 นั้นเป็นราคา ในหน้าบอลต่อครึ่งลูกด้วยซ้ำนะครับตามนี้นะครับ บอลที่ต่อเรทราคา 0.5 ในเรทราคาพูที่จะชนะนั่นคือ 1.79 ถึง 1.83 นะครับแต่ปัจจุบันครับนะ ราคาพูนะครับ กับราคา แฮนดิแคปนั้นค่อนข้างไหลสอดคล้องกันบอกว่าเจ้าบ้านนั้นจะสู้นะครับเห็นไหมครับปรับน้ำเจ้าบ้านลดลงแล้วก็ปรับภูทีมเยือนลดลงนะซึ่งราคาภูปัจจุบันบอกว่าถ้าเจ้าบ้านชนะจ่าย 2.90 ถ้าเสมอกันจ่าย 3.80 ปรับลดลงถ้านะครับทีมเยือนอย่างฟามาริคาวชนะจ่าย 1.95 ซึ่งภู 1.95 นะครับกับราคาแฮนดิแคปปปนะครับ นะ ก็อยู่ในเรทนะครับบอลต่อปปนะครับ ในราคาภูที่จะชนะราคานี้คือ 2.06 ถึง 2.10 ซึ่งเรทราคาปปนะครับ นะกับภูในลักษณะนี้ผมมองว่าเป็นบอลราคา 3 หน้า ซึ่งราคาภูก็ชี้ชัดว่าเจ้าบ้านนั้นจะสู้ ซึ่งเจ้าบ้านนั้นก็ เป็นบอลเกมลุกนะครับแต่เกมรับค่อนข้างรั่วบุกเพลินๆก็อาจจะโดนทีมเยือนสวนนะพอเสียประตูก็จะต้องมีการเปิดเกมแรกใส่กันอย่างแน่นอนคู่นี้ผมมองว่านะครับลุ้นประตูได้จากทั้งสองฝั่ง นะครับ ภูเสมออาจจะปรับลดลงนะผมมองว่าถ้าจะเสมอก็จะเสมอกันแบบมีสกอร์นะครับในคู่นี้ เพราะฉะนั้นแล้วนะ VIP นะครับเสือฮอตนะครับ วันนี้นะ ไปคู่ของวิเซล่า U19 พบกับฟามาริเกา U19 ฟุตบอลโปรตุเกส U19 นะครับตีเวลา 5 ทุ่มตรง จากกันวันนี้นะ นะครับย้ำอีกครั้งนะครับในการลงทุนสกอร์สูงแรก นะให้รอราคา 1 ลูกนะครับหรือ 0.75 ลงมาถ้าครึ่งแรกไม่มาให้ย้ำครึ่งหลังทันทีจากกันวันนี้ก็ขอให้สมาชิกทุกท่านโชคดีอีกเช่นเคยสวัสดีครับ